สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีรายงานข่าวจากกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ออกมาเปิดเผยว่าประธานาธิบดีโจโกวิโดโดผู้นำของอินโดนีเซียนั้นมีแผนเดินทางเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการเป็นเวลา สอง วันโดยจะเดินทางถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อหารือถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงการลงทุนทางเศรษฐกิจและความมั่นคงในภูมิภาค ขณะที่จีนนั้นออกรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้วิพากษ์วิจารณ์สนธิสัญญาออคัสที่มีขึ้นระหว่างทางด้านออสเตรเลียสหราชอาณาจักรและสหรัฐที่อาจนำไปสู่การเพิ่มอาวุธนิวเคลียร์ในภูมิภาคซึ่งในเรื่องนี้ออสเตรเลียได้ออกมาปฏิเสธและระบุเพียงว่าการจัดส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์ก็อีกตั้งนานคือนั้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับอินโดนีเซียซึ่งเป็นเจ้าภาพการประชุมกลุ่ม จี ทเวนตี้ ที่บาหลีในปีนี้ถูกมองว่าเป็นนายหน้าซื้อขายพลังงานรายใหญ่ที่สุดของอาเซียนและเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่สำคัญของจีนที่ดูเหมือนว่าจะขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาเลเซียวิจารณ์ข้อตกลงดังกล่าวอย่างตรงไปตรงมาโดยเตือนว่าอาจนำไปสู่การแข่งขันเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ในอินโดแปซิฟิกทำให้อินโดนีเซียนั้นดำเนินการอย่างระมัดระวังยิ่งขึ้นโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอินโดนีเซียปราโบโวซูเบียสโตของ อินโดนั้นได้เหตุให้เหตุผลว่าเขาเข้าใจถึงความจำเป็นที่ประเทศต่างๆจะต้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติตัวเอง ในขณะที่ทางด้านศาสตราจารย์หวังอี้เหวยผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยเหรินเหมินแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนก็มองว่าสนธิสัญญาออคัสจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและก็ทางด้านประธานาธิบดีโจโกวิโดโดจะหารือกันโดยมุ่งเป้าไปที่การรักษาเสถียรภาพและความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจกับรัฐบาลของออสเตรเลียด้วยขณะที่จีนนั้นยังมีความคลางแคลงใจในเรื่องของความมั่นคงในมหาสมุทรและก็การดำเนินการของทางด้านออสเตรเลียซึ่งอินโดนีเซียก็สงสัยว่าทำไมรัฐบาลออสเตรเลียจึงต้องการเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์และประเทศใดเป็นภัยคุกคามสำหรับออสเตรเลียในภูมิภาคแห่งนี้นะครับ มีรายงานด้วยว่านะครับปัจจุบันนี้จีนมีเรือดำน้ำอย่างน้อย หกสิบ ลำรวมถึงเรือโจมตีที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ หก ลำขณะที่ออสเตรเลียนั้นมีเรือดำน้ำพลังงานดีเซลขับเคลื่อน หก ลำอย่างไรก็ตามจีนก็ชี้ว่าสนธิสัญญาออคัสจะสร้างแบบแผนที่อันตรายในการสนับสนุนให้ออสเตรเลียเข้าถึงอาวุธที่ ส่งผลต่อความมั่นคงในภูมิภาคเช่นเรือดำน้ำอาวุธนิวเคลียร์ที่ส่งผลต่อความสมดุลและก็เสถียรภาพโลกดังนั้นเนี่ยครับการเดินทางเยือนจีนของผู้นำอินโดนีเซียในครั้งนี้ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือจะมีการพูดถึงของเรื่องของ เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ทางด้านออสเตรเลียนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากทางด้านสหรัฐอเมริกาและก็สหราชอาณาจักรนั่นเองนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าหลายฝ่ายนั้นมองว่าการที่ออสเตรเลียนั้นจะมีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์จะกลายเป็นการแข่งขันสะสมอาวุธในภูมิภาคให้มากยิ่งขึ้นรวมถึงการเคลื่อนไหวของอินโดนีเซียและก็จีนในครั้งนี้ก็น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ